กลับมานิวอรุณสวัสดิ์ในช่วงกีฬาและบันเทิงกันครับ
ค่ะ
ก็
ซิโก้อาการเป็นไง
อาการหนักนะดูแล้ว <laughs> อย่างที่คิดแหละครับแต่ปรากฏว่ากระแสโซเชียลไม่คิดว่าซิโก้จะเลือกตอบโต้สมาคมฟุตบอลพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงด้วยการเรียกสื่อหรือว่าเดินสายในการสัมภาษณ์หลายสื่อเลยเมื่อวานนี้
อือฮึ ประเด็นเมื่อวานนี้ที่จับประเด็นได้กับการตอบโต้ของคุณซิโก้คืออะไรบ้างหนึ่ง
หนึ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่อยากออกจากการเป็นโค้ชหรอกแต่ว่าเห็นแล้วว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาแต่ก็ยังไม่วายพาดพิงไปถึงคุณสมยศบอกว่าการบริหารงานของสมาคมฟุตบอลไม่เป็นในทิศทางเดียวกันเขาเลยออกมาดีกว่า
สอง
2ชมว่าคุณวรวีคือผู้วางรากฐานเยาวชนและรากฐานของทีมชาติ
จ้ะสาม
3ก็คือบอกว่าตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยกระแสความ
นิยมแย่มาก
นิยมของคนดูแย่มากมีคนดูแค่ 200-300 คน
มีคนดู
แล้วก็4เรื่องของการทำทีมไปสู้ศึกซีเกมเนี่ยเป็นเรื่องยาก ประเด็นสำคัญที่คนในโลกโซเชียลจับขึ้นมาแล้วโต้ซิโก้ทันทีเลยก็คือ
ค่ะ
4-5 ประเด็นนี้แหละครับยังไม่รวมถึงประเด็นที่หนักที่สุดนะก็คือการโยนความผิดให้กับนักฟุตบอลในการควบคุมของตัวเองที่ไปแพ้ญี่ปุ่นประเด็นนี้คนรับไม่ได้จริงๆ
คือจำได้ว่าพอแพ้กลับมาคุณซิโก้พูดว่า ก็เหมือนกับจะปลดผมหรือปลดนักฟุตบอลด้วยไหมอะไรเงี้ยเหมือนกับเอาตัวเองขายพ่วงอ่ะ
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยซิโก้ถึงกับระบุชื่อนักบอลเลยนะ
เออ
ว่าเป็นพีรพัฒน์โนชยาหรือว่าบาสที่เล่นแบ็กซ้ายแทนธีราทรเพราะธีราทรถูกแบนในนัดญี่ปุ่น
ค่ะ
บอกว่าบาสเนี่ยคือต้นเหตุของการเสีย2ประตู
อ่ะทำไมไปโทษเด็กอ่ะ
คนพูดทันทีเลยครับว่าแล้วพี่นั่งทำอะไรอยู่ครับพี่ยืนล้วงกระเป๋าอยู่ข้างสนามทำอะไรล่ะพอมาวันนี้พี่โทษเด็กได้ยังไงในเมื่ออำนาจในการแก้เกมและสิทธิ์ขาดในการเปลี่ยนตัวเป็นของนายซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองพูดอย่างนี้ไม่แมนเลย
อ๋อคนก็เลยลุยมาแบบนี้
อันนี้คือประเด็นใหญ่
แต่ที่ฉันว่า
ส่วนอีก 2-3 ประเด็นคนก็ไปขุดมาเลยครับว่าคนดู 200-300 ที่ว่าเนี่ยคุณอัญชลีพร
ค่ะ
ย้อนหลังไปถึงปี 2011 ทีมชาติไทยแข่งคนดูน้อยที่สุดเลยนะครับ 5,000 คนตามที่บันทึกไว้
อืม
ส่วน 200 คนอย่างที่ซิโก้อ้างเป็นการปิดสนามซ้อมเองระหว่างทีมชาติไทยกับทีมอยุธยา มีคนประมาณสักเกือบเกือบพันคนเขาบอกว่านั่นคือนัดที่น้อยที่สุดปกติแล้วก็ไม่มีคนดูหรอกครับนัดซ้อมอย่างนี้
ค่ะทีนี้พลตำรวจเอกสมยศก็เลยไม่พูดอะไรเลยใช่ไหมคะเพราะถือว่าคุณซิโก้ก็หนักแล้วเนาะ
ไม่พูดดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ไปกันใหญ่แล้วล่ะนะฮะก็อย่างที่ปล่อยไปอะครับคือณขณะนี้เนี่ยกระแสสังคมหรือว่าคนที่ดูบอลจริงๆเขารอที่จะเจอทีมงานใหม่ของสมาคมฟุตบอลที่จะมาแทนซิโก้แล้วอะไรที่พ้นไปแล้วก็ถือว่าพ้นไปไม่ค่อยจะใส่ใจเท่าไหร่แล้วล่ะ
ค่ะนะคะต่างประเทศเราเป็นไงบ้างใครแพ้
นะฮะ นะครับ ต่างประเทศ ทำไมเขาไม่พิมพ์ข่าวนี้มา
ใคร
ผมงงมากเลยอ่ะมันทีมใหญ่นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเมื่อตอนตี 2เพิ่งเตะกับเอฟเวอร์ตันในบ้านน่ะ
แล้วไงฮะ
ทำได้แค่เสมอ
ไปเยาะเย้ยเขา
ทำไมไม่มีข่าวนี้ไม่ได้เย้ย
ไปเยาะเย้ยเขา
บอกว่าจะเอาที่4ยังอยู่ที่5อยู่เลยอ่ะผ่าน
ค่ะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
เอาไปดูข่าวต่างประเทศซะหน่อยค่ะบันเทิงต่างประเทศค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่ายังคงดังไม่หยุดหย่อนเลยนะคะสำหรับ Drake ค่ะนักร้องแนว R&B Hip Hop จากแคนาดาหลังจากที่ปล่อยอัลบั้มใหม่ More Life ออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยเขานั้นขึ้นครองอันดับหนึ่ง Billboard Chart ต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 2 ทันที โดยยอดขาย 225,000 ชุด เฉพาะในสัปดาห์นี้ แถมยังทำลายสถิติเดิมด้วยการมียอดฟังออนไลน์สูงสุดตลอดกาลและกำลังจะก้าวขึ้นเป็นอัลบั้มที่มียอดขายที่ดีที่สุดในสหรัฐ แทนที่อัลบั้มวิวของ Drake เอง ซึ่งเขานั้นสร้างเอาไว้เมื่อปีที่แล้วทำเอาความร้อนแรงองศาเดือดของเอ็ดชีแรนต้องลดลงเหลือเพียงแค่อันดับที่ 2 ในทันที โดยหลังจากที่ครองตำแหน่งเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น โดยยอดขาย 98,000 ชุด แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะซิงเกิล Shape of You ก็ยังคงทำรายได้ต่อเนื่อง และยังติดอันดับหนึ่งชาร์ตทั่วโลกเช่นเดิม ส่วนอีกข่าวค่ะเป็นของค่ายยักษ์ใหญ่เจ้าของซูเปอร์ฮีโร่ชื่อดังมากมายอย่างมาเวลหลังว่าตัวละครขึ้นใหม่แต่เปลี่ยนแนว ไม่ใช้ตัวละครผิวขาว บางตัวเป็นผู้หญิงและบางตัวเป็นกลุ่มรักร่วมเพศ LGBT เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม แต่ยังคงไม่ละทิ้งรูปแบบซูเปอร์ฮีโร่ตัวเดิม เช่นสไปเดอร์แมนผิวสี ธอร์เวอร์ชันผู้หญิง และการปรับเปลี่ยนบทให้ไอซ์แมนแห่งบ้าน X-Men เป็นคนรักร่วมเพศ เพื่อเอาใจคนดู แต่ว่ายอดขายค่ะกลับไม่เป็นไปตามเป้า และลดลงอย่างเห็นได้ชัดทำเอาบอสใหญ่มาเวล เดริก บราเบรียลนะคะเกิดอาการฉุนเฉียว และโบยความผิดไปที่ตัวละครที่มีความแตกต่างทางสังคม เพราะคิดว่าไม่ตรงตามความต้องการของผู้อ่าน งานนี้ชาวเน็ตนะคะก็ตอบอย่างทันควันเลย ว่าความแตกต่างนั้นไม่ผิด แต่ผิดที่ไม่ได้สร้างตัวละครใหม่จริงๆขึ้นมา กลับนำของเก่ามารีเมคนั่นเองค่ะ
ครับ
ค่ะ
เกือบจะไม่ได้จบรายการแล้วครับ
ทำไมอะคะ
ช่างกล้องจะตัดหน้าผมออกไปแล้วเมื่อกี้
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ อ๋อ
อึ้งเลยเหรอ
วันนี้มีอะไรครับ
ยังไม่พร้อมจะเลือกตั้งเหรอคะไม่พร้อมจะเลือกตั้งเหรอคะ
เรื่องอะไร เรื่องเลือดในเหล้าหรือเหล้าในเลือด
เอาเลือดมีเหล้าก็แล้วกันครับ
ในเหล้าของคุณมีเลือดผสมอยู่ค่ะ
อ๋อ
พี่สำราญเคยมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่มี ไม่มีนะ
ครับวันนี้เรื่องอะไรดีครับพี่
เอาคุณมาจัดหน่อย
โอ้มีที่จริงก็เหมือนเดิมอะคือรักพี่เสียดายน้อง
ฮะ รักพี่เสีย
วันนี้เนี่ยหลายเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ครม.เนี่ยอนุมัติการจัดซื้อรถถัง
ค่ะ
จากจีนเนี่ยนะ
ครับ
เดี๋ยวจะมาดูว่าสมรรถนะของเจ้า VT4 เนี่ย
โอ้
VT4 เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ฮะ
อือฮึ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คงจะจำกันได้เราเคยซื้อรถถังโอพลอต
ครับ
จากยูเครนแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการสู้รบกันเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะส่งมอบได้ก็เลย
ค่ะ
ฮะ
ต้องเบนเข็มไปสั่งซื้อจากที่อื่น
ครับ
นะครับ
นะครับ
ค่ะเอาละค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับว่า VT4 จะสามารถสะเทินน้ำสะเทินบกตีตะลุยข้าศึกได้มากแค่ไหนแต่สิ่งที่คุณผู้ชมลืมไม่ได้ทุกวันเลยครับ New TV ช่อง 18 ช่องเดียวเท่านั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ